ครับเหมือนเดิมครับ คูโบต้า DC 70นะครับรองกระสอบเจ้าเดิมนะครับ ก็ อย่างว่าล่ะครับ ฤดูกาลนี้ก็หมดแล้วนะครับแต่ก็เลย เจอข้าวหนักครับ นอนกับพื้นเลยนะครับตอนนี้ เดินเครื่องหนัก ข้าวพันคอ โอ้โหสุดคำบรรยายครับตัวนี้นะครับ วันหนึ่งเต็มที่ก็10 ไร่นี่ถือว่าหรูแล้วข้าวหนักตัวนี้ เดินแทบไม่ได้เลยแทบคลานเหมือนกับเต่าเลยครับตอนนี้ โอ้โหดู มันคาบข้าวมานะโอ้โหดูเอา ครับเดี๋ยวนี้ที่โคกไม้แดงละหันทรายนะครับ ภูริทัศน์เซอร์วิสนะครับช่างแต่นะครับเหมือนเดิมครับ นี่ก็ลูกชายคนสองครับขับ ไปเรื่อยๆนะครับไม่ไหวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักนะครับไม่เป็นปัญหา นะครับ ไปตามระเบียบครับไม่มีปัญหาครับเรื่อยๆ มัน ค่อนข้างจะ หนักแล้วตัวนี้ เกี่ยวให้ป๋าตุ๊กนะครับ พวกไม้แดงนะครับ ยายเหน่งครับยายเหน่งยายเหน่งยายเหน่งครับ กระเดากระเดาทีนี้เอ้ย เรากระดูเจ็บตุนได้แมปเลย โรดยาก โอ้โห แต่ดีไม่มีน้ำ แต่ไม่ดีสำหรับรถมันต้องการน้ำให้มันเลี้ยงๆเย็นๆชื่นๆมองไม่เห็นแล้วตอนนี้ไกลแล้ว งับท้องทุกบรรยากาศนะครับ โอ้โหดูครับ นี่ครับ น้ำ ครับ นี่กับป่าปาล์มครับ ป่าปาล์มก็20 ไร่ นู่นฝั่งนู้นอีก บิ่งข้างหน้านั่นอีก วันละ10 ไร่ไม่รู้จะได้ไหมเนี่ย รถมันเดินไม่เร็วไม่ได้ คันคอรถเล็ก ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก เหนื่อยแล้วเจ้าโยโยโย ครับ ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบครับ นี่จะเอาให้เสร็จเนี่ยมันจะเสร็จไหมเนี่ย บ่าย 2แล้วเนี่ย บ่าย 2บ่าย 3แล้วเนี่ยบ่าย 2แล้วเนี่ย น่าจะยาก ต้องเร่งให้เสร็จไม่เสร็จไม่ได้ ข้าวหนัก10 ไร่วันหนึ่งก็ถือว่าโอ้โห มือขึ้นคอครับ น้ำมันวันละพัน เกี่ยวข้าววันละ10 ไร่ ไร่ละ700โอ้ รวยกับรวยครับ รวยอยู่แล้วเจ้าของปั๊มน้ำมัน ของรถเกี่ยวที่ตอนนี้อันหนัก เบาๆลูกพี่ถอยเบาๆหน่อย โอ้ย ไป อ่ะสองพี่น้องนะครับ เช่นเดิม พิกัดโคกไม้แดงตอนนี้นะครับ ปล่อยลูกมันขับมั่งพ่อมันขับเหนื่อยแล้ว ขับมาเป็น10 ปีแล้วให้ลูกขับมั่ง เรานั่งสบายมั่งเถอะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ช่วงเช้า5 ไร่ครับ จึงบ่ายอีก5 ไร่10 ไร่ก็พอ <coughs> ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก โอ้ย ไม่รู้จะเดินเครื่องยังไงให้มันเร็วเนาะบัดนี้ ผาตุ๊กโคกไม้แดงบ้านน้อยนะครับ ไปเรื่อยๆนี่ก็เกี่ยวอยู่ใต้เขื่อน ลำจังหันนะครับตัวนี้ ข้าวหนัก หนักไม่หนักไม่รู้ครับ มันนอนอยู่กับพื้นแล้วจะไม่หนักได้ยังไงรวงข้าว เออ ไปเดินยาวเลย <coughs> ขออภัย งัดขึ้นมาเลยครับมันนอนก็งัดขึ้นมา ตัดมันให้ขาดไปเลย เรื่อยๆ ไม่อุ้มไม่ต้องไปอุ้มไปเอื้มแล้วข้าว ยังไงก็ข้าวยุงเหมือนเดิมครับ รองกระสอบก็ทำได้ส่งถึงที่พร้อม700เช่นกัน ต่อไร่ ส่งถึงที่ มีรถขนพร้อม ขอบคุณมากครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ